เอาไงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแล้วนี่อยู่หมู่ไหนกันบ้างเนี่ยคะสองสาม
วันรุ่งขึ้น หรือวันที่สิบสิบหรือสิบเอ็ดเนี่ยก็ได้มาเยี่ยมที่นี่แต่ว่าเรื่องว่าบอกจะหาหน่วยงานกลางให้ก็คือคณะสิ่งแวดล้อมคณะสิ่งแวดล้อมของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งผู้ว่าที่ว่านั่นคือหน่วยงานกลางที่สุดแล้ว
เราไม่มีการเติมปรอทเข้าไปในตัวอีกเติมเข้าไปทางไหนทางกินทางสัมผัสนะครับ
ชามะขามป้อม นะคะซึ่งตรงนี้มันจะมีการขับโดยโดยโดยธรรมชาติได้นะคะ
เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องในตำบลท่าตูมของเราเนี่ย มีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็ไม่ต้องมาแคลงใจกัน
น้ำปลาปลาเสียปลาขึ้นชาวบ้านก็จับปลา ไปขายก็เอากลับมากินเหมือนเดิมนะครับ
ออกมาเมื่อวานแล้วมาจัดเตรียมสถานที่กันนะครับ ก็อยากให้มันลงตัวทุกอย่างนะครับ เจ้าเมืองมาบ้านเราทุกที
แล้วว่าเจอสารปรอท ถามว่าการวิตกกังวลในตัวผมมีไหมไม่มีครับผม
นี่ไม่เจอพอโรงพยาบาลที่สามเจอโรคภัยไข้เจ็บ สิ่งที่ผู้ว่าได้พูดเมื่อสักครู่แล้วนะว่าผู้ว่าได้ทำหนังสือไปยังคณะสิ่งแวดล้อม
มูลนิธิบูรณนิเวศเนี่ยเป็นมูลนิธิที่ดำเนินงานโดยไม่แสวงหาผลกำไรนะคะเป้าหมายของเราก็คือว่าช่วยเหลือผู้ที่รับผลกระทบแล้วก็รณรงค์เรื่องมลพิษต่างๆ
ยี่สิบคนเนี่ยเดี๋ยวจังหวัดจะมีการตรวจซ้ำ อีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อที่จะดูว่าผลปรอทนั้นลดลงหรือเปล่าแล้วก็จะมีการตรวจซ้ำอีกในช่วงอีกหกเดือนซ้ำอีก เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพวกเราว่าสุขภาพของพวกเรานั้นได้รับการดูแล
ว่าเราเนี่ยจริงใจกับพ่อแม่พี่น้องจริงๆนะครับวันนี้ผมคิดว่าเราได้สบายใจแล้ว
ต้องดูก้างก่อนไม่มีก้าง ว่าชอบรสจัดจัด เอาท่านนายอำเภอต้องทานด้วย อร่อย
ได้ได้ได้อย่างนี้พี่กันดาอย่างนี้เดี๋ยวเราเจอประสานทางรามาว่า
ไปปลูกเรื่องกันแล้วมันกลายเป็นหนังเลย
ทำไงเนี่ยญาติเขาสงสัย
ไม่เกี่ยว
ไม่เป็นไรอย่างนี้อย่างนี้